อเลฮานโดร การ์นาโช่ ปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตอบคำถามสื่อว่าตนชอบทีมไหนมากกว่าระหว่างบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริด โดยแข้งอาร์เจนไตน์ลั่นชัดว่าราชันชุดขาวเท่านั้น การเปิดเผยของอเลฮานโดร การ์นาโช่ว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรอัลมาดริดเป็นเรื่องที่ไม่แปลกในโลกฟุตบอล ซึ่งผู้เล่นหลายคนมีสโมสรที่ตนเองชื่นชอบตั้งแต่ยังเด็ก แม้ว่าพวกเขาจะเล่นให้กับสโมสรอื่นในเส้นทางอาชีพของตัวเองก็ตาม การ์นาโช่ที่มีประวัติการฝึกซ้อมกับแอตเลติโกมาดริดและปัจจุบันสร้างชื่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แสดงความจงรักภักดีต่อเรอัลมาดริดซึ่งเป็นสโมสรที่เขารัก สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ความจริงที่ว่าการ์นาโช่เป็นแฟนของเรอัลมาดริดไม่ควรสร้างความกังวลใดๆ เนื่องจากสิ่งสำคัญที่สุดคือผลงานและความมุ่งมั่นที่เขาแสดงออกมาในสนาม เมื่อเขาสวมเสื้อของปีศาจแดง การ์นาโช่ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถและฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลแมนยูและทีมงานฝ่ายบริหารควรให้ความสำคัญ ความรักของการ์นาโช่ต่อเรอัลมาดริดยังเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่นและการทุ่มเทให้กับสโมสรปัจจุบันของเขา ผู้เล่นหลายคนสามารถแยกความชื่นชอบส่วนตัวออกจากหน้าที่การงานได้ และการ์นาโช่ก็ไม่ต่างกัน ซึ่งเขายังคงเป็นทรัพย์สินที่มีค่าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสามารถช่วยพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคต